ดีค่ะ โอ้ย มื้อนี้มาเล่นบ้านหมู่ค่ะ มื้อนี้มาเล่นบ้านหมู่ นี่มาฮอด โอ้ย อยากกินน้ำ โอ้ย น้ำเย็นแม่นบ่ กระติกน้ำเย็นบ่เนี่ย เปิดตักกินน้ำกันนะว่าซั่น เออว่าซั่น <laughs> นี่กระติกน้ำนี่วางไสน้อ วางนี่บ่ฮึ วางนี่บ่ฝากระติก วางจั่งซี้บ่ โอ้ย มันก็สิถืกขี้ดินเนาะ มันเปื้อนเนาะ พี่น้องเคยรู้จักบ่ อันนี้เบิ่งในคลิปมาค่ะ เบิ่งคลิปเขาเจ้ามาคือกัน เฮาก็สิรู้จักเดี๋ยวนี้เกิดมาได้เฒ่าปานนี้แล้วบ่ <laughs> นี่เขาเปิดออกเขาไว้จั่งซี้ รู้จักบ่หมู่เจ้ารู้จักบ่นี่ นี่ เปิดออกแล้วเปิดกระติกน้ำออกนี่ นี่ ตักกิน
ไปให้ไปผู้มันก็จั่งบ่ถูกดิน
ไปไร่ไปภูไปนามันจั่งบ่ถืกขี้ดิน พี่น้องข้อยก็ปึกคักเนาะ ข้อยเฮาก็เห็น <laughs> ข้อยเลยยืมมาเป็นคอนเทนต์แหน่เด้อ <laughs> โอ้ยเนาะเออ อื้อ กินน้ำแล้วแม่นบ่ นี่ เปิดฝากระติกขึ้นจั่งซี้เอาไว้จั่งซี้เด้อ บัดนี้จำไว้เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ ข้อยก็ปึกมาดอนอีหลีนี่ ใส่กระติกน้ำแข็งกินแล้วเห็นมันสิกินน้ำหรือสิกินเหล้ากินน้ำแข็งหยังก็ตามค่ะเอาใส่ในนี่ไปเปิดฝากระติกเอาเลยให้ผู้เจ้าเอาไว้จั่งซี้เด้อ <laughs> นี่ข้อยปึกมาโดนอีหลีนี่หมู่เจ้าเคยเห็นบ่นี่ นี่รู้จักคักแล้วบัดนี้ เอ้ยข้อยว่าเขาเฮ็ดมาไว้เฮ็ดหยังจั่งซี้ ปานเราเปิดแต่กี้โอ๊ยหม้องบ่มีหม้องวางฝากระติกคันสิตั้งจั่งซี้ก็ย้านมันล้ม คันสิตั้งจั่งซี้ก็ย้านมันถูกขี้ดิน คันข้าเอามาปิดอีกมันก็สิถูกขี้ดิน นี่เขาให้เอาไว้จั่งซี้ <laughs> รู้จักคักบ่บัดนี้นั่น นี่อันนี้น้ำน้ำแข็งเด้อค่ะเด้อนี่ขวดนี่น้ำแข็ง ขวดเป็นน้ำแข็งก็แช่กินบ้านเรากินจั่งซี้จ้ะ อืม อ้ายกินน้ำปิดบัดนี้หั่น นั่นเอาแก้วงุ้มไว้จั่งซี้ บัดยามสิเปิดขึ้นบัดนี้เปิดขึ้นแล้วแม่นบ่เอาไว้จั่งซี้นี่จำไว้เด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นเนาะเขาเอิ้นหยังเหรอ เส้นผมบังภูเขาแม่นบ่จั่งซี้แม่นบ่ เปรียบเสมือนเนาะ โอ้ นี่เคล็ดลับเทคนิค คิดง่ายๆนี่เคล็ดลับเทคนิคง่ายๆนี่เอา เป็นหยังคือจั่งบ่รู้แต่โดน <laughs> โอ้ย อันเท่านี้ล่ะค่ะ เอาไปเบิ่งเอาไปเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเฮ็ดเด้อเอาไปเบิ่งเด้อ อันนี้ก็เบิ่งเขาเจ้ามาคือกันค่ะนี่หอก็คิดพ้อนี่เอาเขาเจ้าบ่บอกก็บ่รู้บ่มีไผคิดว่าสิเฮ็ดจั่งซี้จักเที่ย <laughs> รู้จักแล้วบัดนี้ โอ้ย เอาไปใช้ได้เด้อค่ะบ่หวงเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ